ลากลงมาเขียนเลย จากข้างบนลงมาสิลูก
โอ้ย Oh my god.
ไม่เป็นไร โอ้ my god เขียนไปเลยค่ะ ไปตัว E
E โอ้ย Oh my god. นี่อะไร อันนี้อะไร
อ่ะ A
A B
B C
C D
D
E F G H I J K L M N O P Q R S T U V A B C D E F G Apple S I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
E F
Now I อย่าพูด My A B C Next time
อาโม
you sing with me.
A อะไรคะ
A B
A อะไรนั่นน่ะ
C
A อะไรอ่ะ
A apple
B ผึ้ง
B B พึ่ง C cat แมว D dog
ดอตุ๊กตา
dog ตุ๊กตา E egg ไข่
E X ไข่
F F flower
F flower
เป็นดอกไม้หอมหอม
อ๋อ ดอกไม้หอมๆ แล้ว G เป็นอะไรอ่ะ
G grape
อ๋อ G เป็น grape
เป็น grape เป็นสีม่วง
สีม่วง
H
H เป็น hen แม่ไก่
แม่ I ไอศครีมอ่ะ
ไอศครีมด้วยเหรอ แล้ว J อะไรอ่ะ
J จ้า
jeans อันนี้เป็น jeans เป็นกางเกงยีน
E เจน เจ
แล้ว K อะไร
เจ
key กุญแจ
กุญแจแปลว่าล้ม
โนแล้วอะไรอะ L อะไรอะคะเนี่ย
L อะไร
อันนี้ L
L L L แปลว่า M W
M milk N อะไร
A
N เป็น
Apple
nut
N เป็นหน้า
O อะไรเนี่ย
O C จะเป็น circle
ขา
จะเป็น circle
อ๋อ circle อ๋อ O เป็น circle
I P
แล้ว P เป็นอะไรอ่ะ
P P เป็น
หมูไง หมูเรียกว่าอะไร P pig หมู
พี่แปลว่าพี่หมูทำไง
ทำยังไง คะ เลยเหรอ <laughs> อ้าว จบแล้วอ่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เมื่อกี้ P ถึงไหนละ
P
R คืออะไร R อะไรอ่ะ
A apple ไม่ใช่
U U เป็นอะไรนะ U เป็นอะไร
U U โลแปลว่าฝนตก
ร่มแปลว่าฝนตก U อะไรอะคะ
U U U แปลว่าฝนตก
อะไรนะ
ฝนตก
ฝนตกไม่ U อะไรอะ
L O I U U อ้าวจบแล้ว
จบแล้ว
มาเอาใหม่เอาใหม่
มาจิมมี่ร้องเพลงกับเจเจแล้ว จิมมี่ร้องเพลงกับเจเจก่อน
C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know A B C Nation you sing with me. A
อ่ะเจเจลินดาหัดเขียนหนังสือตามรอยประแล้ว
อันนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัว P
ตัว P เขียนเลยค่ะ
เจเจไม่ออกเลยเส้นสีฟ้า
ค่อยๆลากเส้นลงค่ะ
อันไหน
ลากลงมาเขียนเลย จากข้างบนลงมาสิลูก
โอ้ย
ไม่เป็นไร
Oh my god
โอ้ my god เขียนไปเลยค่ะ
อันนี้อะไร
ต่อไปตัวอะไรคะ
Q
ตัว P น้องเขียนเป็น Q ตัวต่อไปคืออะไร Apple อะค่ะ A นะ อันนี้ Apple ใช่ไหมคะ
ใช่
มีตัวอะไรบ้าง
ตัว E แปลว่า Apple
A อะไร แล้วก็
P P L E
Apple
Apple
เขียนเลยค่ะ สวยจังเลย
L
ต่อไปตัว L เก่งมาก ต่อไปตัว E
โอ้ย Oh my god
เก่งมาก Apple ต่อไปตัวอะไรคะนี่
ตัว D
B
ตัว O
O
O K
อ่านว่า book
Book
หนังสือ
หนังสือโอ้ย Oh my god
ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเขียน
โอ้ย
<laughs> โอเค
O octopus.
O octopus เหรอคะ เดี๋ยวเจ๊ค่อยๆหัดเขียนเนาะเดี๋ยวเจ๊ยังเขียนตัวหนังสือภาษาอังกฤษไม่เป็น นี่สวยไหม ว้าว O เหมือน circle
ดูจีเจโชว์ให้ดูนะ
แม่โชว์ให้ดูตรงไหนคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  นี่ไง
No ตัว O
เค
เค ค่อยๆหัดเขียนเพราะยังเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็น โอ้ สวยมาก ตบมือ
ทำไมไม่ต้องดูยุง
อืม <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เก่งเก่งแล้วเขียนตัวใหม่ค่ะ
นี่
นี่โอ้ยอย่าเพิ่งยกสิต้องเขียนให้เสร็จก่อนแล้ว ลากลงก่อน เก่งค่ะ มาเขียนตัวใหม่แล้ว โอ้สวยจังเลย
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.